สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 8 ธันวาคมปี 2025 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw ก็จะมีการชิงแชมป์ tag team ครับแล้วก็เรื่องราวของ The Vision จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้ครับเปิดรายการด้วยกุนเทอร์ กุนเทอร์บอกว่า ไม่ต้องห่วงจอห์นซีน่าไม่มาที่นี่คืนนี้หรอกเพราะตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาของฉันระหว่างที่ฉันเดินออกมาจากเวที ฉันก็รู้ตัวว่าการที่ฉันทำให้ LA Knight ยอมแพ้ได้ มันเป็นเกียรติยศอย่างหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพของฉัน และภายในอีก 5 วัน ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายในแมตช์สุดท้ายของจอห์นซีนาแชมป์โลก 17 สมัย ถึงแม้ฉันจะไม่เห็นด้วย แต่จอห์นซีนาคือ sport entertainer ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล แต่ฉันอยู่ที่นี่เพื่อที่จะบอกกับทุกคนว่าจอห์นซีนาจะเจอกับนักมวยปล้ำอาชีพที่ดีที่สุดตลอดกาล เปิดนาฬิกาขึ้นมาให้ฉันดูหน่อย นี่แหละคือเวลานับถอยหลังไปจนถึงวันเสาร์ และฉันอยากให้ทุกคนเห็นมัน เพื่อที่คุณจะได้รู้เวลาแบบชัดเจน ว่าคุณเหลือเวลาเท่าไหร่ในการชื่นชมจอห์นซีนาในฐานะฮีโร่ของพวกคุณ ฮีโร่ที่ไม่เคยยอมแพ้ เพราะงั้นจอห์นแค่ชนะนายในวันเสาร์มันไม่พอสำหรับฉัน ฉันจะทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ฉันจะทำลายจิตใจของนาย ฉันจะรังแกนาย ฉันจะทุ่มนายลงบนหัวของนาย แล้วฉันจะใช้แขนรัดคอของนาย ฉันจะบีบบีบด้วยทุกอย่างที่มีจนกระทั่งเศษสุดท้ายของ Hustle Loyalty และ Respect กระเด็นออกจากร่างของนาย จนเหลือเพียงทางเดียว และฉันจะบังคับให้นายทำในสิ่งที่นายไม่มีวันทำ ฉันจะบังคับนายให้ยอมแพ้ ตัดภาพมาคู่แรกนะครับอีโอสกายเจอไคดิเซนตัวแมตช์โอเคนะครับพอมันเป็นนักมวยปล้ำจากญี่ปุ่นเหมือนกันแล้วเนี่ยจังหวะของทั้งสองคนก็ดูเข้ากันมากๆนะครับทางการเคาน์เตอร์ท่าจังหวะการโจมตีมาทำออกมาได้ค่อนข้างดีทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันเต็มไปด้วย energy และจังหวะการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วนะครับส่งผลให้ตัวแมตช์เนี่ยมีความน่าตื่นเต้นและสนุกใช้ได้ ตอนจบอีโอสกายใส่ moonsault กดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับ ตัดภาพมาที่เดอะวิชั่นครับโลแกนพอลบอกว่ามีใครเห็นบ้างไหมเรย์มิสเตริโอเนี่ยมันตบหน้าฉันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันไม่ชอบเลย เราต้องทำอะไรสักอย่างเรย์จะต้องโดนจัดการในคืนนี้ พอเฮแมนบอกว่าไม่ต้องห่วง นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนายนะ ที่จะมีคนคอยช่วย โลแกนพอลบอกว่าขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือ แต่ฉันอยากให้พวกนายรู้เหมือนกัน ว่าถ้าพวกนายมีปัญหา ฉันก็จะคอยช่วย หลังจากนั้นตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับเรย์มิสเตริโอเนี่ยเปิดตัวออกมาเพื่อที่จะสู้กับฟินบาเลอร์ แต่โดนโลแกนพอลเข้ามาจัดการซะก่อนครับเรย์มิสเตริโอเนี่ยสามารถสวนกลับและเตรียมจะใส่ 619 แต่ก็โดนชายชุดดำเข้ามาเล่นงานด้วย stomp ตามด้วยโลแกนพอลเนี่ยเอาสนับต่อยซ้ำลงไปจนเรย์กองไปกับพื้น สุดท้าย LA Knight ก็ออกมาช่วยนะครับ LA Knight บอกว่า อย่าเพิ่งไปไหน ถ้าไอเวรนั่นเป็นเซธโรลินฉันจะตามไปกระทืบมัน แต่ฉันจะบอกให้ว่าฉันคิดยังไงตอนนี้ โลแกน นายจะต้องเสียใจที่ไปร่วมมือกับเดอะวิชั่น นายทำแบบนี้กับตำนานของพวกเราได้ยังไง พอทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ ฉันก็เลยคิดว่านายจะต้องชดใช้ ฉันจะไม่ให้นายชดใช้ในวันศุกร์ วันเสาร์หรือวันอื่นๆ แต่มันจะเป็นวันจันทร์ที่นี่คืนนี้ แต่ภาพมาคู่ 2 ครับ ชิงแชมป์ World Tag Team Champion The War Raider เจอกับ AJ Styles และ Dragon Lee ตัวแมตช์โอเคนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวแมตช์มันคิดออกมาได้ค่อนข้างสนุกเลย การโจมตีแบบทีม การเล่นงานกัน การชนกันเป็นกลุ่มอะไรพวกนี้ทุกอย่างมาถูกคิดออกมาอย่างน่าสนใจจริงๆ แต่พอมันอยู่บนเวทีครับ มันมีความผิดพลาดให้เห็นหลายครั้ง ทางการยก การเข้ามารับ damage โดยเฉพาะช่วงท้ายๆเนี่ยต้องบอกว่าทางของ The War Raider เนี่ยตามไม่ทันในหลายๆช่วง เลยทำให้ไอเดียที่ดีกลายเป็นความผิดพลาดไป ก็ถือว่าน่าเสียดายอยู่นะครับ ตอนจบ AJ Styles ใส่ Phenomenal Forearm กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับ New Day ขึ้นมาเผชิญหน้ากับ AJ Styles แล้วก็ Dragon Lee หลังจากนั้นเนี่ยอูโซก็เปิดตัวออกมา อูโซบอกว่า The Uso อยู่ในเมืองของพวกนายแล้ว พวกเรามีเรื่องจะบอก พวกเราจะกลับมาสู่ลีกแท็กทีมอย่างเต็มตัว เพราะอะไรเหรอ พวกเราเนี่ยผ่านอะไรมาหลายอย่าง เจเสียแชมป์โลก เสียโอกาสในการเจอกับจอห์นซีนาหลังจากที่พ่ายแพ้หลายต่อหลายครั้ง พวกเราก็ตั้งคำถามว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปดี และสิ่งที่พวกเราจะทำต่อไป พวกเราจะกลบเสียง กลบคำสบประมาท และแท็กทีมที่ดีที่สุดอยู่ที่นี่แล้ว พวกเราต้องการแชมป์แท็กทีมของพวกเรา AJ พวกนายอาจจะยังไม่รู้จักพวกเรามาก แต่ New Day พวกแกรู้ พวกเราจะกระทืบพวกแกอย่างที่พวกเราทำมาตลอด Yeet อูโซต่อย New Day กระเด็นไปนะฮะก่อนที่จะหันมาด่ากับแชมป์แท็กทีม ตัดภาพมาที่สเตฟานีวาแคร์เปิดตัวมาหน้าเวทีนะครับ สเตฟานีถูกถามว่าหลังจากที่เอาชนะนิกกี้เบลล่าไปแล้วเนี่ยใครคือคนต่อไปสำหรับเธอ สเตฟานีบอกว่าฉันสามารถสู้กับใครก็ได้ ฉันไม่ใช่คนที่พูดเยอะ ฉันพูดผ่านการกระทำและฉันพิสูจน์ให้เห็นบนเวทีนี้ว่าทำไมฉันถึงเป็นลูชาโดล่าที่ดีที่สุดในโลก และไม่ใช่เพราะ Devil Kiss หรอกนะ ฉันเป็นที่สุดอยู่แล้ว และนิกกี้เธอคือระดับตำนาน แต่ในปัจจุบันดิวิชั่นหญิงของ WWE เนี่ยมันไม่เหมือน 15 ปีที่แล้ว ในห้องแต่งตัวของเรา เรามีเลียริบลี่ เรามีเบลลี่ เรามีแนตตี้ เรามีเอียวสกาย มีแต่คนยอดเยี่ยมทั้งนั้น แล้วรู้ไหมว่าใครอยู่บนจุดสูงสุดนั่น นิกกี้เบลล่าเปิดตัวออกมานะครับ นิกกี้เบลล่าบอกว่า ว้าว ก่อนอื่นเลยนะแคนซัสซิตี้ พวกเธอเนี่ยไม่ควรที่จะมีคนอย่างฉันอยู่ในเมืองตรงนี้ด้วยซ้ำทั้ง Hall of Fame ทั้งตำนาน และยังเป็นคนดังอีก ไม่ต้องซาบซึ้งขนาดนั้น ฉันออกมาเพื่อที่จะบอกกับแกว่า เรื่องระหว่างเราเนี่ยมันยังไม่จบ ฉันมาที่นี่เพื่อขอ rematch ลาคิวโรดริเกสเข้ามาเล่นงานนิกกี้เบลล่ากองไปนะครับ ก่อนที่จะบอกว่า บอกวันบอกที่มาเลย ฉันจะอัดแกให้เละ และฉันจะเอาแชมป์ของแกมาด้วย ตัดภาพมาที่ Judgment Day นะครับฟินบาเลอร์บอกว่า เฮ้ย คืนนี้เนี่ยมันง่ายสำหรับฉันจริง ๆ เลยว่ะ ฉันแต่งตัวพร้อมแล้วก็จริงนะ แต่ก็ได้เห็นพ่อห่วยๆของนายเนี่ยโดนกระทืบไปต่อหน้า สบายจริงๆ ราคิลเข้ามาในฉากนะครับลิฟมอร์แกนบอกว่าราเคลนั่นมันอะไรกัน ราคิลบอกว่านิกกี้ทำให้ฉันไม่ได้ชิงแชมป์รอบที่แล้ว ฉันเลยทำให้แน่ใจว่าเยน่าจะทำแบบนั้นไม่ได้อีกทำไมล่ะ ฉันต้องขออนุญาตเธอก่อนหรือไง ลิฟมอร์แกนบอกว่าไม่ไม่ไม่เลย ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นเธอเป็นแชมป์ งั้นคืนนี้ร็อกซี่ฉันจะเป็นคู่หูให้เธอเอง ราคิลเนี่ยอยากชิงแชมป์โลก เพราะงั้นเราจะกลายเป็นแชมป์ tag team ด้วยกัน ไปกันเถอะ ตัดภาพมาคู่3ครับไลล่าวาคิเลียเจอกับร็อกเซนเปเรสตัวแมตช์โอเคนะครับมันมีการพลิกไปพลิกมาอยู่ตลอด แม้บางครั้งเนี่ยจังหวะจะออกมาดูสับสนเล็กน้อย แต่ตอนจบของช่วงเหล่านั้นเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แม้ช่วงลุ้นกับช่วงหนักในแมตช์เนี่ยมันจะน้อยไปสักหน่อย แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่ ตอนจบร็อกเซนเปเรสใส่ Pop Rock กดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับ ตัดภาพมาคู่ 4 ครับ LA Knight เจอกับโลแกนพอล ตัวแมตช์โอเค แต่ละช่วงเนี่ยมันมีการแลกท่ากันตลอดทุกคน แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าเราไม่ได้รู้สึกถึงการอยากเอาชนะหรืออะไรมากมายนัก มันให้อารมณ์แบบคน 2 คนขึ้นมาโชว์ท่ากันซะมากกว่า มันก็เลยเป็นการดูคนใส่ท่ากันไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีการลุ้นหรือว่าอารมณ์ร่วมอะไรมากมายนัก ระหว่างแมตช์นะครับชายชุดดำเข้ามาเล่นงาน LA Knight ตอนจบโลแกนพอลใส่ splash กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับเดอะวิชั่นเข้ามาเล่นงาน LA Knight หลังจากนั้นครับพอลเฮแมนบอกว่า ดูสิ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกคุณถึงโห่พวกเรา แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมรู้แน่ๆ วันที่ 5 มกราคมนี้ ในโอกาสครบรอบ 1 ปีที่ Netflix และ WWE รวมพลังกัน คุณจะได้เห็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทคนใหม่ ชื่อของเขาก็คือบรอนเบเกอร์ บรอนเบเกอร์บอกว่า ฉันมีคำถามเดียว CM พังอยู่ไหน แน่นอนว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะถ้าเขาอยู่เขาคงแพ้ 2 คืนติดกันในแคนซัสซิตี้ ฉันไม่ได้หมายถึงตัวของพังว่าตัวของพังเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ฉันหมายถึงว่า CM พังตัวจริงมันอยู่ที่ไหนกันแน่ ไอเวอร์ชั่นใหม่ที่สุภาพใจดีนอบน้อม ฉันไม่ซื้อว่ะ จะบอกว่าอยู่ๆมันกลับมา WWE แล้วก็กลายเป็นคนดีแบบสุดๆ ทำตามกฎทุกอย่าง ถ่ายรูปกับนักมวยปล้ำคนใหม่ๆ หลังฉาก แล้วก็โพสต์ลงอินเทอร์เน็ตเพื่อให้ทุกคนพูดว่า โอ้โห ดูสิ CM พังเนี่ยช่างเป็นคนที่น่ารักจริงๆ มันหลอกลวงทั้งนั้น ฉันไม่เชื่อเลยสักนิด ตลอดสายอาชีพเขาพูดอยู่ว่าเขาเป็น straight edge ไม่เคยแตะยาไม่เคยแตะเหล้ายอดเยี่ยมมาก แต่ทำไมนายเหมือนไอ้ขี้เหล้าที่ติดยาเมาที่สุดในโลกวะ ฉันไม่อยากเจอกับ CM พังเวอร์ชันใจดี เพราะถ้านี่คือสิ่งที่ฉันจะต้องเจอ ก็อยู่บ้านไปเลยพัง สละแชมป์ไป ฉันเอาชนะแกแบบนี้ได้ง่ายมากๆ สิ่งที่ฉันต้องการคือ CM พังคนเก่า ปี 2011 2012 2013 คนที่เดินใน backstage แล้วทุกคนจะต้องกลัว คนที่ชนะเดอะร็อกและครองแชมป์นานถึง 434 วัน คนที่สำหรับฉันแล้ว เขาคือหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นแหละ CM พังที่ฉันอยากเจอ ฉันขอร้องเลยนะพัง ฉันคุกเข่าอ้อนวอนตรงนี้เลยด้วยซ้ำให้ฉันได้เจอกับ CM พังตัวจริง เพราะฉันอยากชนะสุดยอดนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมี แต่ถ้าไม่ ถ้าฉันไม่ได้ CM พังเวอร์ชั่นนั้น ฉันจะทำลายแก ฉันจะส่งแกเข้าโรงพยาบาล ฉันจะหักกระดูกของแก ฉันจะเอาแชมป์ของแกไป แล้วรู้ไหมระหว่างที่แกอยู่ในโรงพยาบาล ฉันอาจจะเอาเมียแกด้วยก็ได้ หลังจากนั้นเดอะวิชั่นก็เข้าไปเล่นงาน LA Knight นะครับ แล้วก็สึนามิอัดกับรถไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกโลแกนพอลกับชายชุดดำเข้ามาเล่นงานเรย์มิสเตริโอเหตุการณ์ที่ 2 ครับอูโซประกาศจะกลับมาในลีกแท็กทีม เหตุการณ์ที่3ราคิล โรดริเกสอยากชิงแชมป์เหตุการณ์ที่4เดอะวิชั่นเล่นงาน LA Knight สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกอิโอสกายเจอกับไคริเซนอิโอสกายสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 ชิงแชมป์ World Tag Team Champion The War Raiders เจอกับ AJ Styles Dragon Lee AJ Styles กับ Dragon Lee เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ไลล่าวาคิเลียเจอกับล็อกเซนเปเรสล็อกเซนเปเรสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้เหตุการณ์ที่ 4 ครับ LA Knight เจอกับโลแกนพอลโลแกนพอลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่ามันค่อนข้างโอเคนะทุกคนคือมันออกมาไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้สนุกสักทีเดียว แมตช์ที่น่าเสียดายเนี่ยก็น่าจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมนี่แหละทุกคนที่ต้องบอกว่ามันคิดออกมาได้ดีจริงๆนะครับแต่ว่าช่วงท้ายๆเหมือนกับว่าทางของ The War Raiders เนี่ยจะเคลื่อนไหวไม่ทันในหลาย ๆ จังหวะ ไม่แน่ใจว่ามันเหนื่อยหรือว่ามันต่อเนื่องมากเกินไป มันก็เลยส่งผลให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ส่วนในด้านของอิโอสกายกับไคริเซนครับก็ดูเป็นแมตช์ที่มี energy ดี คือมันดูแล้วไม่ง่วงเท่าไหร่อ่ะมันมีการเคลื่อนไหว มันมีการเรียกเสียงเชียร์ตลอดนะครับตัวแมตช์อาจจะไม่ได้สนุกมากนะ แต่มันก็ทำให้มีอารมณ์ร่วมกับแมตช์ได้ดีนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องครับอูโซที่ประกาศจะกลับมาล่าแชมป์แท็กทีม อันนี้เนี่ยผมยังลังเลใจอยู่นะว่ามันจะกลับมาจริง ๆ หรือว่ามันจะเป็นตัวเดินเนื้อเรื่องต่อไปของเจอูโซเท่านั้นนะครับเพราะเรารู้สึกว่ามันกลับมาง่ายเหลือเกินอ่ะแบบพยายามชิงแชมป์โลกนู่นนี่นั่น พอพลาดหลาย ๆ ครั้งแบบเออกลับมาชิงแชมป์แท็กทีมก็ได้วะ มากลบเสียงในหัวอะไรก็ไม่รู้ว่าเนอะออกปะคือถ้ามันเป็นเนื้อเรื่องที่กลับมาชิงแชมป์แท็กทีมแล้วยังแพ้อีก จนทำให้พี่น้องเนี่ยมันทะเลาะกันเอง เรามองว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่โอเคนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นการกลับมาเพื่ออยู่ในลีกแท็กทีมจริง ๆ อันนี้เนี่ยเรามองว่ามันค่อนข้างแย่นะครับถึงแม้มันจะอยู่ถูกที่ถูกทางสำหรับเจก็ตามอ่ะแต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าเออแม่งไม่ดีพอสำหรับแชมป์เดี่ยวอ่ะไม่ดีพอสำหรับการปล้ำเดี่ยวด้วยซ้ำก่อนที่กระแสมันจะไปในแง่ลบมากกว่านี้ ก็กลับไปอยู่ในลีกแท็กทีมอย่างเดิมก็แล้วกันนะครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการบิวอัพที่ผิดพลาดของทางทีมงานหลังฉากมากกว่าตัวของเจอูโซนะครับแน่นอนว่าเจอูโซมันก็ปล้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแล้วมันก็botch อยู่เรื่อยๆทำให้ทั้งสองอย่างพอมันบวกกันแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดแง่ลบขึ้นมาอย่างค่อนข้างเร็วนะครับแต่โดยส่วนตัวครับผมรู้สึกว่าเจอูโซเนี่ยมันถูกผลักดันผิดเวลาไปหน่อยทุกคน ในตอนที่มัน peak เนี่ยมันกลับไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับพอมันเริ่ม drop มันก็พยายามดันขึ้นมาใหม่ เราก็เลยรู้สึกว่ามันผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยเหมือนกับเซมิเซนแหละที่ตอน peak ๆเนี่ยไม่ยอมดันปล่อยให้กระแสจางไป และจะมาหาเรื่องดันกันตอนนี้ คือมันมีข่าวว่าจะให้เซมิเซนเนี่ยชนะโรเยอร์ลัมเบิลนะครับแต่ว่าตอนนี้กระแสมัน drop ลงไปแล้วพอสมควรไงมันดันขึ้นไปยังไงมันก็ไปไม่สุดอยู่ดีนะครับก็นั่นแหละรอดูกันต่อไปว่ามันจะเดินหน้าต่อไปยังไงในลีกแท็กทีมสำหรับอูโซนะครับ ในด้านของราคิลโรดริเกสที่พยายามออกมาชิงแชมป์แท็กทีม ต้องบอกว่าความน่าสนใจของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การชิงแชมป์ทุกคน แต่เป็นปัญหาขุ่นเคืองใจเล็กๆใน Judgment Day มากกว่านะครับที่ตอนแรกเนี่ยมันจะกลายเป็นราคิลจะมาชิงแชมป์แท็กทีมร่วมกับล็อกเซนใช่ไหมแต่อยู่ๆครับสัปดาห์นี้เนี่ยมันก็โผล่มาอยากชิงแชมป์โลกซะอย่างนั้น คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมึงยังชูแชมป์แท็กทีมกันอยู่เลยอะนึกออกปะสัปดาห์นี้คือแบบอยากมาชิงแชมป์โลกซะอย่างนั้น มันก็เลยดูเป็นการสร้างประเด็นอย่างชัดเจนมากๆ ที่จะทำให้ลีฟมอร์แกนไม่พอใจนะครับ คือยังไงก็ตามเนี่ยสโลแกนของ Judgment Day คือไม่มีใครเป็นหัวหน้าไง เพราะงั้นทุกคนเนี่ยมันจะช่วยเหลือกัน แต่พอมีคนที่ได้ดีกว่า นั่นก็อาจจะนำไปสู่การอิจฉากันเองในกลุ่ม คืออย่าลืมนะครับว่าตอนที่เข้ามาในกลุ่มเนี่ยราคิลโรดริเกสมันเป็นเหมือนแค่บอดี้การ์ดของลีฟมอร์แกนอะแล้วตอนนี้เนี่ยจะมาชิงแชมป์ใหญ่ตัดหน้า มันก็อาจจะเกิดความไม่พอใจขึ้นก็ได้นะครับ ในด้านของ The Vision ครับที่เล่นงาน LA Knight แบบอัดกับรถ คือหลังๆเห็นมันใช้รถบ่อยเหมือนกันนะ เรามองว่ามันคงเป็นเนื้อเรื่องระยะยาวกันต่อภายหลังแหละ คือแบบเดี๋ยวไนท์หายแล้วก็กลับมาล้างแค้นกันต่ออะไรแบบนั้น ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการบิวเพื่อผลักดันให้ LA Knight กลับมาล้างแค้น หรือว่าบิวเพื่อให้มาโดนกระทืบอีกรอบกันแน่นะครับ หรือในกรณีที่แย่ที่สุดเนี่ย มันก็แค่โดนกระทืบแล้วก็หายไปเนื้อออกปะกลับมาแล้วก็ไปเนื้อเรื่องอื่นเลยนะครับ ถ้าเป็นกรณีท้ายสุดเนี่ยต้องบอกว่า WWE แม่งใจร้ายกับ LA Knight มากๆอ่ะ คือแบบเป็นคนโดนกระทืบแล้วก็ไปแค่นั้นเลย ส่วนในด้านของบรอนเบเกอร์กับ CM Punk นะครับ เอาจริงๆเนี่ยก็ต้องรอดูกันนะ เพราะว่า Saturday Night Main Event เนี่ยมันสัปดาห์นี้แล้วใช่ไหม CM Punk แม่งไม่ออกมาโปรโมอะไรเลยทุกคน แบบหลังจบ War Game แม่งก็หายไปเลยอะนึกออกปะโคดี้โรดกับดรูว์แมคอินไทร์มันยังกลับมาทำเนื้อเรื่องกันอยู่บ้าง CM Punk แม่งคือพักไปเลย แล้วก็เจอกันอีกทีก็คือใน Main Event มันก็เลยส่งผลให้ตัวแมตช์นี้เนี่ยไม่ได้มีความเข้มข้นอะไรขนาดนั้น เนื้อเรื่องมันไม่ได้เต็มที่อ่ะมันมีแค่บรอนเบเกอร์ออกมาด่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 าแล้วมึงก็ไปเจอกันในงานแค่นั้นเลย เพราะงั้นเนี่ยเรามองว่าความเข้มข้นแบบจางๆ แบบนี้ครับ การเสียแชมป์อาจจะไม่เกิดขึ้น มันอาจจะนำไปสู่อะไรสักอย่าง เพื่อเดินเนื้อเรื่องต่อไปข้างหน้ามากกว่า อาจจะเป็นการเฉลยชายชุดดำอาจจะเป็นการมีพรรคพวกใหม่ของ CM Punk หรืออาจจะเป็นการแพ้ฟาวหรืออาจจะเป็นการกลับมาของเซธโรลลินการร่วมมือกันของโรมันเรนกับ CM Punk อะไรพวกนี้มันก็อาจจะเป็นอะไรพวกนั้นก็ได้ เพื่อที่จะทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันเดินหน้าต่อไป เราไม่คิดว่าจะมีอะไรมาไคลแม็กใน Saturday Night Main Event วันเสาร์นี้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Raw ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะฮะ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ